เดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูของสวยๆ งามๆนะครับในป่าดอกไม้เมืองหนาวที่เบตงนะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ภูมิภาคภาคใต้ร่วมกับททท.สำนักงานนราธิวาสนำสื่อมวลชนครับเดินทางสำรวจเส้นทางและบรรยากาศการท่องเที่ยวในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างโดยหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือที่ได้รับความสนใจก็คือสวนหมื่นบุปผาสวนดอกไม้เมืองหนาวแห่งเดียวในภาคใต้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพบรรยากาศของสวนหมื่นบุปผาตั้งอยู่ที่หมู่บ้านปิยมิตร 2 หมู่ที่ 2 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยสภาพพื้นที่ที่ตั้งอยู่จากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 800 เมตรทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีและมีระบบน้ำที่เพียงพอเหมาะสมต่อการปลูกดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดครับภายในสวนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรและพฤกษศาสตร์มีดอกไม้กว่า 140 ชนิดจำนวนกว่า 40,000 ต้นครับควบคู่กับการปลูกผักปลูกไม้ผลการเลี้ยงสัตว์และการเลี้ยงปลาพร้อมทั้งมีการเพิ่มดรายไอซ์เพื่อสร้างละอองน้ำเพิ่มบรรยากาศเย็นสบายทั่วบริเวณนอกจากนี้ยังมีบริการรถรางพานักท่องเที่ยวชมสวนอย่างทั่วถึงขณะที่บรรยากาศท่องเที่ยวในช่วงวันนี้นะครับช่วงนี้ก็คึกคักเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวชมความสวยงามและพักผ่อนในพื้นที่เป็นจำนวนมากครับ
นายโตหองแซ่ลี่นะคะหรืออาจินนะคะผู้จัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้ดอกเมืองหนาวบ้านปิยมิตร2กล่าวว่าสวนหมื่นบุปผาไม่เพียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ยังเป็นแหล่งสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชนโดยชาวบ้านมีส่วนร่วมในการดูแลสวนปลูกไม้ดอกเมืองหนาวและให้บริการนักท่องเที่ยวพร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศได้เดินทางมาสัมผัสอากาศเย็นสบายชมดอกไม้เมืองหนาวและเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนในอำเภอเบตงขณะเดียวกันภายในสวนยังมีที่พักในรูปแบบ low carbon เบตง Net Zero สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักค้างคืนและสัมผัสหมอกยามเช้าท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงรวมถึงที่พักอาคารร้านอาหารพื้นถิ่นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรร้านนวดเพื่อสุขภาพและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสวนหมื่นบุปผาเบตงนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญ
ครับ
ในด้านการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและการเรียนรู้ที่ประสานความสวยงามความยั่งยืนและการมีส่วนร่วมของชุมชนไว้อย่างลงตัวค่ะ